สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของพี่ไก่และน้องชีต้านะคะ นี่นะคะได้ถ้วยใส่น้ำกับอาหารมาใหม่ เป็นของขวัญให้กับน้องชีต้าเสือน้อยของป้าไก่ เพราะว่าคลิปของนางทะลุทะลวงค่ะ ช็อตได้ 6,000 กว่าวิว แล้วก็คลิปวิดีโอที่เจองู 7,000 กว่าวิวค่ะ เราก็เลยหาของขวัญให้นางนะคะ เพราะว่านางเป็น Golden Cat สำหรับเรา นี่นะคะ ถ้วยอาหารแมวพร้อมน้ำแล้วก็ที่ใส่ขวด น้ำจะได้สะอาดสำหรับแมวนะคะ เป็นของขวัญให้กับชีต้า เสือน้อยของป้าไก่ ใครสนใจสั่งได้นะคะ ราคา 100 บาท ฟรีจัดส่งค่ะ ทั่วประเทศค่ะ นี่ค่ะ ชีต้าอร่อยกับอาหารมาก ได้ถ้วยมาใหม่กินไม่หยุดเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องชีต้านะคะ สวัสดีค่ะ